สวัสดีครับ โครงการก่อสร้างเป็นโครงการที่มีความสลับซับซ้อนพอสมควรในการดำเนินงาน อีกทั้งมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการหลายฝ่าย รวมถึงมีปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะอยู่ในการควบคุมหรือเหนือการควบคุมหลายเรื่อง ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบริหารโครงการก่อสร้างให้ประสบความสำเร็จก็คือการวางแผนการทำงานร่วมกันระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้องภายในโครงการ ให้มีแผนการดำเนินงานที่เป็นไปตามเป้าหมายของโครงการที่กำหนดไว้ ทั้งนี้ในระหว่างการดำเนินงานก่อสร้างหลายๆโครงการโดยส่วนใหญ่มักจะมีปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้โครงการเนี่ยไม่เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ สิ่งที่ทำให้แผนงานไม่เป็นไปตามกำหนดไว้ อาจจะเกิดจากปัญหาหรือข้อผิดพลาดของแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าของงาน ฝ่ายผู้รับจ้าง หรือฝ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง แน่นอนครับฝ่ายใดที่ทำให้แผนการดำเนินงานล่าช้าออกไป หรือส่งผลกระทบต่อระยะเวลาแล้วเสร็จของโครงการ อาจจะต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการรับผิดชอบการล่าช้านั้นที่เกิดขึ้นกับโครงการนะครับ ผมขอยกตัวอย่างว่าหากโครงการมีกำหนดแล้วเสร็จที่ตั้งเป้าไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่ามีบางเหตุการณ์ที่ทำให้งานต้องล่าช้าออกไปจากที่กำหนดไว้ หากความผิดนั้นเกิดจากทางฝั่งผู้รับจ้างหรือผู้รับเหมาเองนะครับ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางผู้รับจ้างหรือผู้รับเหมาเนี่ยก็จะต้อง เร่งงานหรือทำอย่างไรก็ได้ เพื่อจะเอาเวลากลับคืนมาให้ได้นะครับ เพื่อให้งานแล้วเสร็จตามที่กำหนดไว้ โดยอาจจะต้องเพิ่มคนเพิ่มระยะเวลาในการ ทำงานช่วง overtime หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่หากความล่าช้านั้นไม่ได้เกิดจากความรับผิดชอบ หรือเกิดจากความผิดของทางผู้รับจ้างหรือผู้รับเหมานะครับ อาจจะเกิดจากทางผู้ว่าจ้างเองที่มีการสั่งเปลี่ยนแบบเป็นต้นนะครับ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับพฤติการอันหนึ่งอันใดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางผู้รับจ้างที่จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ สิ่งนี้ครับมันอาจจะต้องเกิดการพิจารณาในเรื่องของการขยายระยะเวลาโครงการก่อสร้างขึ้น ซึ่งหลักการในการพิจารณาขยายระยะเวลาโครงการก่อสร้างเป็นเรื่องสำคัญและละเอียดอ่อนครับ โดยเฉพาะโครงการภาครัฐ เนื่องจากการขยายเวลาเนี่ยมันก็เหมือนกับการงด หรือลดค่าปรับที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากความล่าช้าตามที่กำหนดไว้ในสัญญา บางโครงการมีมูลค่าค่อนข้างสูงเนี่ยค่าปรับต่อวันเนี่ยอาจจะค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีหน้าที่ในการ ตรวจรับงานหรือพิจารณาเรื่องการขยายระยะเวลาของโครงการ ก็จะต้องมีหลักฐาน มีความชัดเจน มีข้อมูล หรือมีกระบวนการในการพิจารณาเรื่องการขยายเวลาให้ชัดเจน เพราะนั่นหมายถึงค่าปรับที่ที่จะถูกงดหรือลดค่าปรับลงไป การงดหรือลดค่าปรับที่เกิดขึ้นจากการขยายเวลาในโครงการก่อสร้างของหน่วยงานภาครัฐ ควรจะต้องมีกระบวนการที่ชัดเจน มีเหตุผล และมีวิธีการคำนวณตรวจสอบถูกต้องตามหลักสากลนะครับ ในที่นี้ผม อยากจะขอแนะนำในเรื่องของการใช้วิธี Critical Path Method หรือที่เราเรียกว่า ซี พี เอ็ม เป็นการวางแผนงานโดยใช้วิธีสายงานวิกฤตนะครับ ซึ่งการวางแผนวิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการที่ช่วยคำนวณในเรื่องของความล่าช้าที่เกิดขึ้นภายในโครงการนะครับ ว่าหากเกิดความล่าช้าขึ้นแล้ว ความล่าช้านั้นเนี่ยเราพิจารณาแล้วว่าเป็นสิ่งที่ผู้รับจ้างไม่ผิดหรือไม่ต้องรับผิดชอบ โครงการจะต้องขยายระยะเวลาออกไป ถามว่าไอ้ที่ขยายระยะเวลาออกไปเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับหลายๆกิจกรรม หรือเกิดขึ้นจากหลายๆสาเหตุ วิธีการคำนวณโดยใช้ ซี พี เอ็ม เนี่ยนะครับจะเป็นวิธีการที่จะช่วยคำนวณออกมาให้ได้ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากความล่าช้าในแต่ละงาน นั้นจะทำให้ระยะเวลารวมของโครงการขยับหรือเลื่อนออกไปกี่วัน ซึ่งบางงานที่ล่าช้าออกไปเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันก็ได้นะครับทำให้บางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเอาระยะเวลาที่ล่าช้าของแต่ละงานทั้งหมดเนี่ยเอามาต่อต่อต่อกัน แล้วก็สรุปว่าขยายเวลาทั้งหมดเท่าไหร่ บางงานอาจจะขนานกันนะครับ อาจจะทำคู่ขนานกันไปได้บ้างนะครับ ซึ่งวิธี ซี พี เอ็ม เนี่ยจะช่วยในการคำนวณ แล้วก็ช่วยในการให้คำตอบได้ว่าโครงการเนี่ยจะมีการ delay หรือล่าช้าไปกี่วันนะครับ ก็อยากจะแนะนำวิธีนี้เป็นเครื่องมือที่จะช่วยในการจัดการเรื่องการขยายระยะเวลาตามสัญญางานก่อสร้าง โดยเฉพาะโครงการของภาครัฐครับ